สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับกับผมช่อง Trang Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย AIS วันทูคอลนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับก็ช่วยกด ถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ และทุกครั้งนะครับก่อนที่จะไปกดสมัครนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับ ในเน็ตของ AIS วันทูคอลนะครับก็จะมีทั้งรหัสที่ใช้ point และก็ไม่ใช้ point นะครับ ก็ลองกดสมัครกันดูนะครับ เน็ต AIS ตัวที่หนึ่งกดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามสามห้าสี่สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ระยะการใช้งาน หนึ่งชั่วโมงนะครับ เน็ตตัวที่สองนะครับ เน็ตตัวที่สองกดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน หนึ่งหกศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่สาม เน็ตตัวที่สามกดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน เจ็ดสี่เจ็ดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับ เน็ตตัวที่สี่ เน็ตตัวที่สี่กดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามสามห้าศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ระยะการใช้งานหนึ่งชั่วโมงนะครับเน็ตตัวที่ห้า เน็ตตัวที่ห้ากดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามสามห้าสองสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ระยะการใช้งานหนึ่งชั่วโมงนะครับเน็ตตัวที่หก เน็ตตัวที่หกกดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน หนึ่งสามห้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับ เน็ตตัวที่เจ็ดนะครับ เน็ตตัวที่เจ็ดกดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามหนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ต ความเร็ว ห้าร้อย เอ็ม บี ระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับก็ครบไปทั้งเจ็ดตัวเจ็ดรหัสแล้วนะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งสามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครที่กดได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนใครที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอย้ำไว้อีกทีนะครับว่ารหัสของ AIS นะครับก็จะมีทั้งตัวที่ใช้ point แรกแล้วก็ไม่ใช้ point นะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับ